ครับสวัสดีครับ FC ทุกคนนะครับเนาะ ครับมื้อนี้พ่อแต้มสังเกตบางพื้นนะพี่น้องเด้อ มื้อนี้พ่อแต้มได้มาบ้าน บ่าวแหลมนะครับ พออยู่บ้านพ่อแต้มมันมีงาน ครับเปิดเพลงเปิดเสียงเพลงเสียงล่ำกัน นะครับมีงานก็เลยได้มาบ้านบ่าวแหลมนะครับ ครับนี่คือพื้นบ้าน <laughs> บ่าวแหลม ครับมื้อนี้พ่อแต้มพามาติดตามรัฐบาลไทยได้อพี่น้องเด้อ ของเจ๊ฝนนครปฐมพี่น้อง ครับ เจ๊ฝนงวดที่ผ่านมากะเลขวิ่งนะครับถือว่าเข่า นะครับ ครับมือวันที่16เนาะพี่น้องเนาะวันที่16เมษายน2567รัฐบาลไทยเฮาออกพี่น้อง943 598ครับเลขล่างก็ออก79นะพี่น้องเนาะ ครับส่วนเลข3ตัวหน้าได้พี่น้องโอ้3ตัวหน้าครั้งที่1 729หน้าครั้งที่2 727ท้ายครั้งที่1 154ท้ายครั้งที่2 200นะพี่น้องเนาะ ครับเดี๋ยวพ่อแต้มจะเอาให้เบิ่งห้องเจ๊ฝนงวดที่ผ่านมานะพี่น้อง ครับ พี่น้อง เห็นบ่ครับ16เมษายน2567สรุปโค้งสุดท้ายเจ๊ฝนนครปฐม บนวิ่ง9ตัวเดียวพี่น้อง จับคู่หลุด92ฟัน92ตัวเดียว ออก98นะครับ ส่วนล่างวิ่ง5ก็หลุดไปเนาะพี่น้องเนาะ ครับ เอางวดนี้ก็มาแล้ว ครับเอางวดนี้ก็ได้มาแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ที่จริงแล้วเกเราส่งไม้กระโดนแล้วพอเตรียมยังบ่ได้ลง นะครับ เอามือนี้มาเบิ่งน้ำกันเนาะพี่น้องเนาะ ครับ
ครับสำหรับพี่น้อง FC ครับผมเข้ามาแล้วครับมาตามเนาะครับเนาะรัฐบาลไทยครับนำพ่อแต้มครับพี่น้องของเจ๊ฝนนครปฐม
ตั้งกล้องไม้ก็นะพี่น้องเด้อมันสูง วันที่2เนาะบ่แหลม
ครับผม
2พฤษภาคม ชัดเจนเนาะพี่น้องเนาะ บน ครับบนวิ่ง5ตัวเดียว จับคู่นะครับ51 52 53นะครับ ฟัน52ตัวเดียวพี่น้อง ครับแถมเลข3ตัวนำ751 752นะครับ
ลงกระดาษใหม่
ชัดเจนเนาะพี่น้องเนาะ ครับมาเบิ่ง ล่างพี่น้อง ล่างพอเตรียมเสียไว้นี่ ล่างวิ่ง8กับ9นะครับ ถึงมุกไหม เน้นที่9พี่น้อง โอ้ชัดเจนอ่านตัวง่ายๆเนาะ
ชัดดี อากาศก็พอดี บ่ทันร้อน
9 9 1 9 2 9 4หลัก8ตั้งพี่น้อง81 82 84เน้น ฟันที่94ตัวเดียวพี่น้อง เอาพี่น้อง แคปหน้าจอไว้ได้พี่น้องเด้อ เอาวันที่2พฤษภาคม2567เนาะครับเนาะรัฐบาลไทยเจ๊ฝนนครปฐมนะพี่น้อง ขับบนวิ่ง5ตัวเดียว51 52 53เน้นที่52พี่น้อง ครับส่วนเลข3ตัวกับ751 752นะพี่น้องเนาะ ครับส่วนล่างวิ่ง8กับ9ครับเน้นที่9 91 92 94 81 82 84เน้นที่94นะพี่น้องเนาะ เอาฉะนั้นแล้วพี่น้องมักชอบตัวใดก็อย่าลืมนะครับเด้อไปเลือกซื้อเลือกหาสลากกินแบ่งรัฐบาลไว้เนาะพี่น้องเนาะ ครับแต่ว่าเลขวิ่งเกณฑ์นี่บ่หลุดนะครับงวดที่ผ่านมาก็ให้เบิ่งแล้วนะครับเก้ามาทั้งบนทั้งล่าง นะครับงวดนี้ก็ขอให้ปังๆอีกเนาะพี่น้องเนาะ ครับ เอาเข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะพี่น้องเด้อกดไลค์กดแชร์ให้พ่อแต้มนำแดเนาะครับเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อแต้มนำนะครับ ครับเอาสุดท้ายท้ายสุดนี่พ่อแต้มก็ขอกราบขอบพระคุณ FC ทุกคนนะครับเด้อที่เข้ามาเบิ่งมาติดตามพ่อแต้ม ครับพ่อแต้มขออวยพรให้มีแต่ความสุขความเจริญนะครับเด้อ ความเจ็บใหญ่ใดความไข้อย่าให้มีเนาะครับเนาะ ครับขอให้มีแต่โชคแต่ลาภให้ถูกหวยรวยเงินกันทุกทุกคนนะครับ เอาสำหรับคลิปนี้พ่อแต้มก็มีแค่นี้เนาะครับเนาะเอาไว้พ้อกันอีกคลิปหน้า ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม